อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่สักนิดหนึ่งนะครับมามายืนยืนตรงนี้ให้ให้พี่น้องคนได้เห็นนะจะเข้าหนึ่ง นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
แม่เป็นไข้
แม่ช่วยค่า อย่างนะ ขอบคุณหลายๆครับแม่สำเนียงแม่แม่ทุกท่านเลยนะครับมามาครับแม่
สวัสดีค่ะ
นี่ครับคือกันบ่พี่น้อง
เป็นไข้ยังไม่หายเลยค่ะ เจ็บคอค่ะ
ครับเจ็บข้อเป็นอาการแบบไหนแม่
ขอบคุณมากๆนะคะ
เจ็บข้อครับนี่ไอ
เจ็บไอค่ะ เมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยค่ะ
ไอไอ ขอมาลัยให้น้อง ครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับแม่แม่ที่มอบกำลังใจมาให้นะครับนี่คือคุณแม่นะครับตอนนี้อาการเป็นจังไดครับแม่ลองเล่าสู่พี่น้องฟังดู
จ้ะ เจ็บคอแล้วก็ไอเมื่อคืนบ่ได้นอนเลยค่ะ
ครับต่างคนต่างบ่ได้นอนครับผมกับตีสี่แม่ก็
เจ็บคอแห้ง ต่างคนต่างบ่ได้นอนเมื่อ
นอนในพักหนึ่งที่ห้างผมอ่ะนอนก็ต้องนอนเฝ้าหลับบ่หลับนะครับก็สลับเวียนยามกับพ่อนะครับนี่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 คืออ่า เขาเรียกว่าเราต้องรับผิดชอบอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นครอบครัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจที่มีให้กันนี่คือสิ่งสำคัญเลย นะครับอย่างเช่นพี่น้องที่มอบกำลังใจให้มานะครับวันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ
จ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับที่มอบให้ครับผม
ค่ะมื้ออื่นจะไปหาหมอค่ะ
ครับพรุ่งนี้เช้านะครับจะเงินส่วนได้ก็คือนะครับอย่างที่ชี้แจงไปแล้วรักษาค่าพยาบาลคุณแม่นะครับและก็
ค่ะ
เลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนะครับถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับ เด็กๆได้รับเราก็ภูมิใจนะครับแม่ๆที่มอบมาให้ก็ มีความรู้สึกดีๆต่อกันวันนี้อ่ะแล้ววันนี้ให้แม่พักผ่อนด้วยสิพาพี่น้องฟังเพลงต่อ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับไปแม่พักผ่อนนะ นี่ละพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับฝากลูกไส้ผู้นี้น้ำในเด้อครับแม่ๆที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับผ่านไปสักสองก่อนล่ำนะครับแม่อันนี้แม่สิฟังเพลงหยัง ผมสิร้องให้คุณแม่ฟังนะครับเพลงหยัง
แม่ นี่ ต้นสะแบง
ผมสแบงแท่งใจบ่
แม่แม่ชอบ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสักหนึ่งผลงานเพลงให้คุณแม่ก็เลยกันนะครับเพลงนี้ อ่า
แม่ชอบ
น่าจะร้องได้อยู่นะครับอาจจะไม่โดนผลกระทบอะไรจาก อ่าไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวหนึ่งผลงานเพลงนี้นะครับขอจัดให้คุณแม่นะครับ สนุกสนุกร่วมกันครับผม คุณแม่ผมสมัยเป็นสาวนี่เรางามแต่ไหนครับ ไปบ้านนี่บ้านนั้นผู้เบามักหลาย นี่ครับจนมาพ่อครับผู้เบาหนองบัวลำพูแหละครับได้อยู่ ใต้ต้นสะแบงพระเฒ่าโป่งแรงดังวอนวอน ใจหำฮี หำหอนคิดถึงอางอนตอนอยู่เคียงไกล เขาจากไปแล้วจากอีสานบ้านไกล ไปอยู่เมืองศรีวิไลเยอรมนีหลายปีบ่มา นั่งเมื่อนั่งมองจากสิห้องใส่พายสุดท้ายคือต้องทำใจ อวยพรชัย ให้เจ้าสมค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยานมีน้ำตามสิอยู่เฮ็ดไรเฮ็ดนาอยู่ตามประสา หนุ่มนา คนจน ขอบคุณหลายๆครับ ลมพัดผิวไผ่ปลิวสวัยปลายไผ่ลูดลมทุ่งนาหน้าฝนหอมกลิ่นโคลนต้มใบข้าวลู่ลมทั่วทุกหนแห่ง เห็ดโคนกลุ่มใหญ่โผล่ดอกไม้เทียงหัวปลวกต้นแดงบ้านนาวันนี้ไม่มีคำแพงพี่เหี่ยวแห้งลึกถึงก้นใจ เพื่อนพ้องส่งข่าวว่าเจ้าไปจากไปแจ่มอยู่กรุงปล่อยให้พี่ช้ำสามสี่กระบุงหนุ่มทุ่งแฟนเลือน สะเทือนใจ เพลงนี้มอบให้คุณแม่อ้อกันเลยกันนะครับที่ขอเข้ามานะครับ คิดถึงที่รัก ปากน้ำโพ ที่เคยควงโชว์ที่ท่าตะโกตอนงานสงกรานต์จากไปไกลพ้นยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางอิงวังอยู่นานรวมกระแสทานประสานใจคน ที่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอมใจสาวปากน้ำโพเหมือนต้องมน วันวันไว้ไว้หัวเอ๋ยหัวใจรักนางมากล้นไฟฝันต้องการหน้ามนเป็นคู่ชีวันเป็นขวัญ ชี วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ่อนพ่อแม่ไปขอทันที นะครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับ มาได้นำใจในการนำใจที่มอบมาให้นะครับ ผมปลาบปลื้มในการปิติ อย่างยิ่งนะครับ เพราะว่ากำลังแรงใจจากพี่น้องที่มอบมาให้นะครับกับ ผมกับ จากจากที่ไม่เคยได้รับอะไรแบบนี้เลยนะครับจากที่เป็นเด็กคนหนึ่งที่ทำงาน ตั้งใจเดินหน้าหาเงินเพื่อครอบครัวเพื่อสร้างบ้าน แต่ยังดีพรสวรรค์ให้เสียงเพลงมา เสียงมาในการร้องเพลงก็เลยได้ขัดเกลาและ ฝันใฝ่และก็ไขว่คว้า จุดยืนตรงนี้นะครับก็จะได้กับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่โอนมาให้นะครับสำหรับน้ำใจ ที่เป็นกำลังใจที่มอบให้โดยที่บ่ อาจะมีปัจจัยอย่างนะครับกับทั้งที่ยอดเงินที่ส่งมาให้นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งตรงนี้ที่ผมนำมาเนี่ย จะเกิดผลประโยชน์ อย่างมากครับเพราะว่า ผมตั้งใจ ตลอดการไลฟ์สดตั้งใจว่าจะต้องมีจุดหมายนะว่าเราจะเอาเงินไปทำอะไรบ้าง ส่วนไหนที่สำคัญที่เราอยากทำ ถ้าได้ทำก็ทำคุณงามความดีให้แก่สังคมให้สังคมได้ หาได้เป็นที่ยอมรับไม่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 ใช่ว่าเราจะทำให้ถูกใจใครหรอกแต่ว่าขอแค่เราได้ทำในครั้งหนึ่งก็เป็น สิ่งดีที่พี่น้องประชาชนแล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับได้มอบกำลังใจมาให้ก็จะนำเงินตรงนี้มาแบ่งแบ่งสรรปันส่วนนะครับออกไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับขอบคุณมากๆครับผม เป็นจังไดเนาะน้องเพ่นเนาะ
หากเจ้ามองเดือนสกาวจะเห็นเงาน้ำตาของพี่ที่หมอกจันทร์ส่งถึงห้องนอน ร่วมอวยพร วิวาห์น้อง เพ็ญ
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับแม่ไว้ติดแอร์ให้ครับประสันเพิ่นว่าโอ้ยขอบคุณแม่พระน้อมหลายๆครับ นี่ครับขอบขอบคุณหลายๆครับแม่อย่าลืมด้วยครับไว้ติดแอร์ให้จัดไปครับผมผมจำไว้นะครับแม่ไม่ลืมนะครับ <laughs> เบาเบาเบาโน่เบาหัวเบามวนนะครับแม่ถ้าเป็นจริงใดก็กราบขอบคุณขอบคุณตรงนี้เลยครับขอให้นำด้วยๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเพราะว่าสิเป็นแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่แรกเริ่มจนถึงวันนี้นะครับผมปลาบปลื้มปิติและก็รู้สึกดีมากๆครับ นะครับพี่น้อง นะครับขอบคุณหลายๆครับที่อยู่นำกัน วอนดีเจกลัวติดลิขสิทธิ์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดโดนบล็อกครับแม่อยากอยากร้องอยู่ครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณกำลังแรงใจครับซอยเชื่อสนับสนุนนะครับว่าในอาศิลงทุนทำเพลงเจ้าของใหม่พี่น้องฟังนะครับก็เป็นได้นะครับเพราะว่าพี่น้องให้กำลังใจนะครับบ่ขาดสายเลยนะครับ นะครับ เพราะมาครับเจียขอบคุณมากๆครับฟังเพลงอะไรกันต่อเนาะทีนี้ขออยู่ด้วยคนขออยู่ด้วยคนนะครับ พ่อ มาลองให้พี่น้องเพิ่นฟังว่า คุณพ่อ อ่าเรียกคุณพ่อพ่อมาลองเพลงให้ฟังให้พี่น้องได้ฟังว่าพี่พ่อนั่งอยู่ทางหลังกล่องโบกมือบายบายเลยครับโอ้ no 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 นะครับ ก็ได้ก็ได้เชื่อได้ก็เรียกว่าได้เชื้อสืบเชื้อสืบสืบสกุล เชื้อสายนะครับพ่อนี่แต่กี้นี่เล่าสุดยอดเด้ พ่อผมเนี่ย ขึ้นเวทีประกวด อันนี้เบาย้อนความเก่าความหลังความหลังนะครับเพิ่นไปประกวดตอนนั้นเพิ่นกับพ่อกับแม่ผมใหม่ๆล่ะเพิ่นบอกให้ฟังนะเพิ่นไปประกวด ใส่เพลงสาธิตโอ้ไอ้คุณพ่อสาธิตนะครับ ร้องปากโกใจคิดถึงบัดนี้ร้องแล้วบัดนี้ เมื่อบัดนี้บ่ฮู้ว่าเจ้าของเขาหรอกเขาประกาศหาเขาประกาศหาแต่นี้ จากเพิ่นได้ข่าวจังได๋ดอกแม่เพิ่นก็ไปบอกว่า ไอ้พ่อ เขารอบประกาศหาบ่เห็นแต่หังพ่อหันเมื่อก่อนบัดนี้แม่นบ่แม่ แม่นบ่ <laughs> ไปประกวดร้องเพลงแต่บ่แต่บ่ถาเขารอบบ่ถาฟังผลเลยเมื่อก่อน อืม นะครับหิวนอนบ่หรือว่าจังได อืมนะครับอ่ะฟังเพลงมันม่วนครับ
เจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม้นวาสนาของพี่
คน แม่ก็ปาก ขอโทษหลายๆครับ
คนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อนพี่จอดเหมือนคนจอดจัดพลาดมาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การตาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
กำลังดีแล้วแม่งเขาปากโอ้ยสมัครพร้อมขอโทษหลายๆเลยครับ
กลับมาเสียเถิดคน ดี มารักกับพี่ ต่อ พี่ยอมรับเดินเข้าเวรรอ ลูกคนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะพอ รักเอง
ลำเพิ่นจะเริ่มใจครับผม ระวังแมงเข้าหลอดลมเข้าตาเนี่ยระวังอยู่ครับผมกุหลาบแดงจัดไปครับ
ขอแต่เปิดผ้ากัน ออกมาส่องจะมองเห็น